Movie Shake ใส่แมส เว้นระยะห่าง ล้างมือ 12 วิถีประชา ลงมือทำทันที
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีรวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาอัปเดตข่าวนี้กันก่อนครับ ในช่วงนี้มีภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากเกมไม่น้อยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Uncharted Sonic the Hedgehog และกำลังจะมี Ghost of Tsushima อีกด้วย ล่าสุดเกมแอคชั่นสไตล์ beat 'em up อย่าง Streets of Rage ก็กำลังจะถูกดัดแปลงให้กลายเป็นภาพยนตร์ โดยมี Derek Kolstad ผู้สร้างหนัง John Wick มาเป็นคนเขียนบทให้ครับ ก่อนหน้านี้ Sonic the Hedgehog เกมจากชายคาของ Sega ที่เหมือนกับ Streets of Rage เนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับ มีการคาดว่า Sega น่าจะมองเห็นโอกาสจากตรงนี้ จึงลองผลักดันให้เกมดังๆของตัวเองเนี่ยโลดแล่นในวงการภาพยนตร์ดูบ้างสำหรับเนื้อเรื่องของภาพยนตร์ที่จะสร้างเป็นหนังเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าจะหยิบยกเหตุการณ์ไหนของเกมมาทำเป็นภาพยนตร์ ถ้าเกิดมีความคืบหน้า ยังไงวีและรายการ Movie Shake อัปเดตแน่นอน เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.